วันนี้ช่างภาพของเราถูกบรรณาธิการ ให้ขึ้นบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตั้งแต่ไก่โฮ ต้องมารอตั้งแต่ด่านเปิดนะครับ หกโมงเช้าด่านเปิด เพื่อมารอพี่พายงาทอง แต่ได้เจอน้องไทเกอร์ ตัวนี้คือพายไทเกอร์ ในวัยที่น่าจะจบมหาลัยแล้ว ตอนนี้กำลังตกมัน เป็นช่วงวันเวลาที่จะต้องแสวงหาความรักนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลแห่งความรักของสาวๆ ก่อนหน้านี้เราเคยได้ให้ท่านผู้ชมดู ช้างสามคู่ที่เข้าสู่วิธีมงคลสมรสหมู่มาแล้วนะครับ ตรงนั้นสมรสหมู่เรียบหรูประหยัด แต่ตัวนี้คือพายไทเกอร์ ไม่รู้ว่าคู่ของเธอจะอยู่ที่ไหนนะครับ ที่ขาที่เราเห็นด่างๆตัวนั้นไม่ใช่บาดแผลนะครับ น่าจะเป็นร่องรอยที่ไปโดนฝุ่นโดนโคลนอะไรสักอย่างมานะครับ น่าจะลงหนองน้ำมา ทีแรกเราก็ตกใจนึกว่าบาดแผลนะครับ ดูลักษณะของไทเกอร์ของเรานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นช้างที่หล่อมากๆตัวหนึ่งนะครับ พวงหางก็เหลือเหลือไม่มากแล้วนะครับ ส่วนลักษณะงาก็ถือว่าสวยงามทีเดียว ตอนนี้ตกมันและกลิ่นตกมันอย่างแรงนะครับ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงต้นฉบับนะครับ ตอนนั้นเป็นเสียงลม กลิ่นตกมันมากับสายลม ถ่ายภาพไปก็เวียนหัวไป กลิ่นตกมันถ้าคนแพ้นี่ก็ถือว่าเวียนหัวได้นะครับ เพราะถือว่ากลิ่นฉุนมากๆ ตอนนี้กำลังเดินหาสาวๆ ลักษณะการเดินวนหลายรอบก่อนที่เราจะถ่ายได้นะครับ จุดที่ถ่ายคือทุ่งหญ้า บริเวณทางขึ้นเขาเขียว เข้าใจว่าพายไทเกอร์คงไม่ขึ้นไปด้านบน เพราะด้านบนที่จะเจอคือทั้งตอมใจและเดียวดาย ไทเกอร์ของเราน่าจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ คงไม่อยากจะเดียวดาย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือตามมาถ่ายภาพพี่พายงาทองนะครับ แต่พายงาทองยังไม่ปรากฏกาย มีแต่พายไทเกอร์ ดูลักษณะการใช้งวงดม ถือว่าเป็นพฤติกรรมทั่วไป ที่ใช้ในการสื่อสารของช้างป่า เพราะบางจุดไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่สามารถโทรศัพท์หรือส่งข่าวผ่านไลน์ผ่านเฟซบุ๊กได้นะครับ ต้องอาศัยการทิ้งกลิ่น เพื่อให้ตัวอื่นๆตามไปถึง เข้าใจว่าน่าจะมีช้างพังที่พร้อมจะผสมพันธุ์ ทิ้งเสน่ห์ไว้แถวนี้นะครับ ดูพายไทเกอร์ของเรา ก็ตามหาอย่างขมักเขม้นทีเดียว แบบนี้เรียกว่าตามหาหัวใจนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ไปตามหาหัวใจต่อไปนะครับ ส่วนภารกิจช่างภาพของเรา จะไปรอพี่งาทอง ท่านผู้ชมติดตามดูตอนเย็นนะครับ ว่าเราจะมีโอกาสเจอพี่พายงาทองหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ